อย่าใส่กางเกงผ้าฝ้ายหนาตัวใหญ่นั้นอีกเลย มาดูรุ่นใหม่ของปีนี้กัน ไม่ต้องใส่กางเกงผ้าฝ้าย ไม่ต้องใส่กางเกงลองจอน กางเกงลำลองกันลมที่สามารถใส่ได้ในฤดูหนาว นี่คือที่ถูกขนานนามว่าเป็นรัสเซีย สามารถใส่กางเกงกันหกอย่างนี้ในฤดูหนาวได้ มันเป็นผ้าที่กันลมกันน้ำและกันคราบน้ำมัน ทนต่อการขีดข่วนสึกหรอไม่เป็นขุยไม่เป็นรอยดึง ด้านในเป็นผ้าขนสัตว์เทียมแบบรวมเป็นหนึ่งเดียว นุ่มเป็นพิเศษและละเอียดอ่อน ข้างนอกลมหนาวพัดเข้ามาไม่ได้ ข้างในอากาศอุ่นออกไปไม่ได้ สวมใส่แนบเนื้อทั้งสบายและอบอุ่น ฤดูหนาวใส่แค่นี้ก็พอแล้ว ขอบเอวกว้าง ยืดหยุ่นได้ดีมาก ไม่รัดหน้าท้องไม่รัดเอว สามารถใส่ได้ถึง สองร้อยสามสิบ จิน เอวสูงและเป้าลึก ไม่รัดแต่ไม่หลวม ทรงหลวมสบาย สวมใส่สบายและผ่อนคลาย การเย็บตะเข็บของกางเกงทั้งตัวก็ดี ไม่มีเส้นได้ส่วนเกินเลย ไม่เลือกอายุไม่เลือกหุ่น ยังคงเป็นรุ่นเดียวกันทั้งชายและหญิง สีดำคลาสสิก ใส่ไปอีกกี่ปีก็ไม่ตกเทรนด์ ทั้งอบอุ่นและทันสมัยเท่ ไม่ว่าจับคู่กับเสื้อผ้าหรือรองเท้าแบบไหนก็ดูดี ลดราคาพิเศษตอนนี้ หากชอบก็รีบคลิกวิดีโอเพื่อสั่งซื้อเลย